สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอจะทำแกงเปรอะหน่อไม้นะคะ ตอนนี้ไอมีหน่อไม้ในน้ำย่านางนะคะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปด้วยค่ะ เพื่อจะเพิ่มความนัวเนาะ พริกแกงนะคะ ก็มีพริกแห้ง แล้วก็กระชาย แล้วก็หอมแดงค่ะ ส่วนนี้เป็นเห็ด 3 ชนิดที่เราไปเก็บมาวันนี้นะคะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายนะคะ แล้วก็มีเห็ดมันปูสีเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงต่อไปนะคะ ไอก็มีนี่เลย อันนี้เป็นผักโขมฝรั่งที่ไอเก็บต้มแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ จะเห็นว่ายังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะ ยังไม่ละลายดีนะ แล้วก็มีน้ำข้าวเบือจ้าตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปุดๆๆขึ้นมาแล้วค่ะ ทุกคนเดือดแล้วนะคะ ไอปล่อยให้เดือดไป 5 นาทีแล้วนะคะ ไอก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ วันนี้จะแกงทั้งหมดที่เราเก็บมาได้ ไอจะไม่สะสมนะ <laughs> เพราะว่าเห็ดของปีที่แล้วนี่ก็เยอะ ยังเหลืออยู่อะค่ะ อันนี้เราก็แกงกินเลยเนาะ นี่ทุกคน โอ๊ย แค่ใส่เห็ดลงไปน้ำลายก็แตกแล้วจ้ะ มื้อนี้แกงเห็ดใส่หน่อไม้เด้อค่ะ บ่แม่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เพราะว่าหน่อไม้มันน้อย หน่อไม้กระป๋องหนึ่ง แล้วไอก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้ะ บ่ยากแกงหน่อไม้สูตรไอเนี่ย น้ำปลาแดกกับปลาแดกต้ม มื้อนี้ใส่ปลาแดกต้มจ้ะ น้ำปลาแดกนี่เชื่อมั่นว่ามีผงชูรสอยู่แล้ว บ่ต้องใส่ผงชูรสเลยแกงหน่อไม้เฮา <laughs> นัวแน่นอน <laughs> 3 ช้อนก่อนจ้ะ แล้วตอนนี้ไอก็จะใส่น้ำข้าวเบือลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำข้าวเบือลงไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสอีกทีหนึ่งหลังจากที่เขาเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดฝาเนาะ คนเดือดคลักๆ เดือดมาก ข้นมากเลย ไอไม่มีน้ำย่านางไง ไม่มีน้ำย่านางนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงก็ได้นะ เติมลงไปนิดหน่อย มันไม่เขียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปมันก็เขียว ปาด ข้น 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 โอ้ย ตอนเห็ดเป็นแซ่บแท้ ขอชิมแป๊บนึงจ้ะ นี่ใส่แค่น้ำปลาแดกอย่างเดียวเลยจ้ะ น้ำปลาร้าเท่านั้น มันก็จะอร่อยแล้วอะ พอแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายไอก็จะใส่ผักโขมค่ะ แกงเปรอะไอก็จะน้ำน้อยมากนะคะวันนี้ น้ำน้อย บางคนเขาอาจจะใส่แบบน้ำหลายๆเอาไว้ซดเนาะ <laughs> ไอเฮ็ดน้ำออเจาะ <laughs> น้ำออเจาะ วันนี้ไม่ใส่ใบแม็กกี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวใบแม็กกี้เนี่ยกลิ่นเขาจะคล้ายๆใบ กลิ่นคล้ายๆผักสะแงะค่ะ เผอิญว่าใบแม็กกี้ของไอมันบ่ค่อยแตก มันบ่ค่อยแตกปานใด มันเหี่ยนหมดละ ไอเก็บมากิน เดี๋ยวไอจะ ไอมีผักอีตู่ที่แช่ช่องฟรีซไว้จนดำหมดละค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกเนาะ มีอย่างที่มันเก็บได้ก็เก็บค่ะ อันนี้คือเอาออกมาจากช่องฟรีซมันก็เลยเป็นสีแบบนี้จ้ะ เพราะว่าตอนที่เอาใส่ช่องฟรีซมันก็เริ่มเก่าแล้ว ไอก็บ่อยากถิ่มนะ <laughs> นี่จ้ะ ใส่พอได้กลิ่นเนาะ ใส่พอได้กลิ่นเด้ทุกคน บ่ได้ยากแกงหน่อไม้ไอ <laughs> คือขอให้ปลาร้าถึงปลาร้านัวนี่อร่อยเลย จริงๆทุกคน แล้วพริกแกงเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องเยอะในพริกแกงนะคะ แกงหน่อไม้เนี่ยใส่กระชายมันจะหอมนะคะ ใส่กระชายกับหอมแดงแค่นั้นแหละพริก ถ้าตามสูตรอีสานตอนบนจริงๆเนี่ยพริกแกงเขาจะไม่ใส่ของเยอะค่ะ ไม่ใส่เครื่องหอมมาก กระเทียมก็ไม่ใส่ ตะไคร้ก็ไม่ใส่นะคะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะ ไอจะให้มันเดือดอีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ ทุกคนไอจะมาซีมให้เบิ่ง ตัวนี้ตัวแรกเลยก็คือเห็ดเผิ่งขาลายจ้ะ เห็ดเอียกซบ แซ่บ มีข้าวเหนียวเหลืออยู่ปั้นนึง ทุกคนแซ่บหลาย เบิ่งนาฬิกาโลดจ้ะ 2 ทุ่ม ตัวนี้เห็ดเผิ่งเลือดจ้ะ ร้อน นี่เห็ดเผิ่งเลือดจ้ะ แซ่บ ฮ้อนๆ ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดมันปูจ้ะ แซ่บ ปกติเนี่ย เห็ดมันปูไอจะไม่ค่อยเอามาแกงเปรอะนะ แต่วันนี้พอดีไอถามพี่ขุนแล้วว่าจะกินผัดเห็ดไหม แกบอกแกไม่กิน ไอก็เลยบอก ไอจะแกงหมดเลยนะ ไอ้ขุนนะเพิ่นโทรไปบอกแม่เพิ่น แม่ก็เลยโทรมาหาตอน 6 โมงแลงจ้ะ ว่าได้หลายอยู่บ่เห็ดนะ <laughs> เดี๋ยวไอ้หยุด semester นี่แหละจ้ะ ไอจะเอาเห็ดไปฝากเพิ่นอีก คือไอนะเอาเห็ดไปฝากแม่ตลอด พวกเห็ดดำ เห็ดมันปูนะ แต่ว่ารอบเนี้ยเห็ดมันปูไอยังบ่ได้สะสมจ้ะ ไอก็จะเอาเห็ดดำของปีที่แล้วนะไปให้แม่ ทุกคนแซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ไอ้บ่ใส่หยังเลย ใส่แต่ปลาแดก เพราะว่าน้ำปลาแดกมันเป็นน้ำปลาแดกต้ม เขาเจ้าปรุงมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นขาเห็ดผึ้งเลือด ทุกคน มันกรอบ เห็ดผึ้งเลือดน่ะ คนที่ยังไม่เคยกินน่ะจะไม่รู้ว่ามันอร่อยจริงๆ มันกรอบ มันกรอบจริงๆ เอามาใส่แกงเปรอะนี่คือใช่เลยนะคะ ตัวนี้จะกินส่วนที่เป็นดอกที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมา พี่ขุนชิมไหม
Hej.
Vill du smaka?
Nej tack.
นี่ส่วนที่เป็นดอกยังกรอบอ่ะ อร่อยมากทุกคน เอาข้าวเหนียว เดี๋ยวไอกินอีกคำนึงไอก็สิไปละจ้ะ ไอมาเฮ็ดให้เบิ่ง ไอไปเก็บเห็ดมาไอก็เฮ็ดกิน เฮ็ดอีหยังกินว่าเถาะจ้ะ มีเวลาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ คันบ่มีเวลาไอก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้จ้ะ พอดีว่าช่วงนี้ไอหยุดอยู่บ้านเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นไอก็ต้องไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ หอมกระชายอร่อย ทุกคน ผักอ่อนอัวรั่ว เห็ดกะกรอบๆ หน่อไม้กะอ่อนอัวรั่วจ้ะ สุดยอด สุดยอดเลย <laughs> ไอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ